สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ไปครับ ขึ้นมานานแล้วเนาะ โอ้ เดินขึ้นมาตั้งไกล ขึ้นมานานแล้วครับ เอฟ ซี กลับ ลงไปบ้านเนาะ นี่มืดครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ ครับ เอฟ ซี กลัวฝนตกแล้วครับ เอฟ ซี ไป ถ้าไม่กลับก็ ฝนอาจจะตกลงมาเนาะวันนี้ เพราะว่า มันร้อนแต่เช้าเนาะ ดู เห็นหมอกนะครับ เอฟ ซี เมื่อเช้านี้เยอะโอ้ย ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เอฟ ซี หมอกแถวบ้านผม เมื่อเช้านี้ขึ้น ลง โอ้มันตก หมอกลงเมื่อคืนนี้ครับ เอฟ ซี โอ้ แม้กระทั่งบ้าน ยายที่นอนอยู่แล้วก็ เอฟ ซี ยังมองไม่เห็นเลยเมื่อคืนนี้เป้าเฮ้ยผมว่า หมอกเยอะขนาดนี้หรือฝนหรือจะ ฝนจะตกหรือว่ามันจะแดดเนาะ นะครับ ก็ ไปครับ กำลังเดินทางออก จากเขา จะลง กลับบ้านนะครับขึ้นมานานแล้วเนาะ ก็ ขึ้นมาได้ประมาณสัก สองชั่วโมง สามชั่วโมงแล้วนะครับ เอฟ ซี ผมเพิ่งจะถ่ายคลิปเนาะ ครับ เอฟ ซี ก็ไป นี่ครับ เดี๋ยว มี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง คอมเมนต์เข้ามาว่าอยู่แถวไหนนะครับแถว อำเภอดงหลวงเนาะ ก็ ผมถ่ายคลิปนี้ ถ้าดูคลิปอยู่ก็ อยู่แถวอำเภอดงหลวงนะครับ เอฟ ซี จังหวัดมุกดาหารนะครับ โอ้ต้นไม้อะไรนี่ โอ้ ต้นสวยจังเลยเนาะ นะครับ เดินทางต่อกลับ กลับบ้านที่นี้ ไม่ได้อะไรนะครับพี่ พา เอฟ ซี มาดู ต้นไม้ต้น อะไร หลายอย่างเนาะ ต้นไม้หลายชนิดนะครับพี่ ดูเมื่อเช้านี้แดดร้อนเนาะ นึกว่ามันจะแดดเนาะ ที่แท้โอ้มืดฝน นี่ดูครับ แต่ดูด้านบนท้องฟ้านี่ มันจะสว่าง มันจะสว่างนะครับพี่ซีแต่ดูตรงพื้นนี่ใต้ร่มไม้นี่ มันจะแดด มันจะคล้ายกับฝนตกเนาะน้ำตรงนี้ต้นอะไรก็ เอฟ ซี คงเคยเห็นแล้ว ผมถ่ายคลิปให้ดูครั้งหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ ใบมันคล้ายกับใบอะไรนะเคต้นเคใบเคนะครับ เอฟ ซี โอ้น้ำตรงนี้นี่บ่อไหลแล้วครับ น้ำออกบ่อแล้วที่นี่ไหลเยอะแล้วโอ้กินได้นะครับ น้ำตรงนี้กินเป็นเป็นตามแอ่งเนาะโอ้น้ำลงมาตรงนี้นี่มันจะลงไปตรงไหนเนาะมันไหลผ่านไปตรงนี้หรือเปล่าครับหรือว่ามันจะซึมลงด้านล่างเนาะนี่ครับน้ำเนี่ยนี่ครับเดินทางนี่ไปอีกหน่อยนึงก็จะถึงหน้าผาแล้วนะครับพี่ซีเดินไปอีกหน่อยโอ้น้ำมันซึมจริงๆนะครับ ซึมออกซึมดำบนมาลงตรงนี้นะครับพี่ซีมาออกตรงนี้เนาะโอ้ได้ยินเสียงแม้กระทั่งพระตีกองเพลเนาะ เอฟ ซี เที่ยงสิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆแล้วโอ้ผมขึ้นมานี่ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะผมเดินอยู่ในป่าเนี่ยนะครับถ้าลงไปช้ากว่านี้นะมีหวังฟ้าร้องฝนตกไม่ว่าจะแดดนะครับพี่ซีมาครับแบบนี้แหละครับพี่ซีไม่มีเพื่อนคุยเดินด้วยเนาะมาด้วยเดินคนเดียวเหงาอ่ะก็ต้องถ่ายคลิปคุย เอฟ ซี ไปด้วยเนาะถึงจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี นี่ครับ ลงกลับบ้าน กลัวฝนตก ถ้าฝนตกมานี่ ไม่มีที่หลบฝนนะครับ เอฟ ซี แถวนี้ ตรงหลังเขาเนี่ย ไม่มีที่หลบฝนแล้วก็ โทรศัพท์ก็จะเปียกเนาะ ไม่มี ไม่ได้เอาถุงพลาสติกมาด้วยนะครับ เอฟ ซี มาใส่โทรศัพท์ถ้าฝนตก นี่ครับดูแล้ว ท้องฟ้านี่มันยังแจ้งอยู่ ด้านล่างมันครึ้มเหมือนฝนจะตก ตกมาเถอะ ขอให้ตก ตกมาก็ดี เดี๋ยวไม่มีน้ำใส่ ที่นาเนาะ ข้าวท้องแล้วครับ เอฟ ซี ตอนนี้ หลายวันแล้วครับ เอฟ ซี ไม่ได้ลงไปถ่ายคลิปข้าวนา ก็ เอฟ ซี คงจะเห็นอยู่ในคลิป ช่างพงแล้วเนาะ เพราะว่า ช่างพงนี่ลงดูบ่อย โอ้ตรงนี้เป็น ไม่น่าลงเลย ตรงนี้ทางเดินลง อุ้ย เสียงอะไร เสียงฝนหรือว่าเสียงมอไซค์เนาะ นี่ครับ มาลงถึงทางลงแล้ว ครับ จะลงยากนิดนึงนะครับ เอฟ ซี ก็ค่อยๆเดินเนาะ ถ้าฝนตกมาวันนี้นี่ โอ้โห เจ๋วเลยครับ เอฟ ซี ตอนเย็นก็ตอน ตอนกลางคืนก็จะไปใต้ กบน้อยนะครับ เอฟ ซี ไปส่องกบน้อยเนาะ ครับ เดินลงมาถึงตรงนี้แล้ว ครับ ผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ